สวัสดีค่ะอยู่บ้านไร่ภูหลวงของแม่ผู้ใหญ่
ต้องควงสากด้วยนะครับ
วัตถุดิบทุกอย่างคือเกรดพรีเมียม
พ่อผู้ใหญ่นะคะวันนี้วัน ที่ยี่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อย
เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วก็จะมัดผมนะคะเอฟ ซี นะคะ
หกสิบห้า นะคะ เป็นงานแข่งกีฬาสีนะคะแข่งกีฬาสียูทูบเบอร์สายลุงพลค่ะนะคะ
จำจะจำคิวต่อไปจะได้มัดผมนะคะ เดี๋ยวหนูตำก่อนนะคะเพราะว่าไม่ไหวแล้ว
พอเรามาถึงปุ๊บเราก็ไม่เข้างานเลยนะคะ <laughs> เพราะว่า น้องเคซี่นะคะ ช่องนาคราชแบนช่อง YouTube นาคราชแบนนะคะลูกสาวคนสวยนะคะ
น่าระวัง
มาอ่า
ให้น้องพี่นัทนะ
ทำส้มตำส้มตำให้ทานกันฟรีๆเลยนะคะปกติ
สั่งได้เลยนะครับ พี พี ครับผม
อืม ย้ำใหญ่ๆเลยนะคะ
น้ำลายใหญ่เลย
ค่ะ อืม
อันนี้ไม่ผิดเนาะ
อืม
น้องโอ๊ตบอกว่า
อืม
hello น้องเคซี่
มาจ้า
อืม โอ้โห อันนี้ของน้องเสือเหรอ
พี่นัท
ของพี่นัท
โอ้ตำ
น้องเสือกินเล็บเราแล้ว
ตำข้าวโพดเหรอ
ข้าวโพดกับนานาชาติ
อืม ข้าวโพดนานาชาติ
ตำข้าวโพดนานาชาติอ่ะดูใกล้ๆนะทุกคน
อืม
ครับ
ค่ะ
อือหือ
คนนี้แฟนน้องน้องเคซี่เห
แต่ปลาหมึกมีไหม
ไม่นานาชาติไม่ได้ใส่
รอคะ
ครับ
โอ
ค่ะ นี่ค่ะ
้
โอ้ย
แฟนหล่อจังเลยแฟนหล่อมากเลยนะคะ
นี่นะคะ
ครับสวัสดีครับ
นานาชาติอีกแล้วเหรอ
พี่ต่อสั่งแม่
ไม่เหนื่อยค่ะสวัสดีสองร้อย
เอานั่นน่ะ
เอาอะไร
เอาตำส้มต้มตำน้ำดาตำซั่วน่ะ
เอาของ
หิวหิว
ทำตัว
พี่ต่อตำซั่ว
หิว
ได้
อืม
น้องเสืออยู่สีไหนอยู่สีนี้นะผม
ของของแม่เอาอาเซียน
ได้ค่ะของแม่อาเซียนเดี๋ยวตำซั่ว
พี่
ค่ะ
ก่อนนะคะ
เสืออยู่สีเขียวนะฮะ
ของแม่ส้มตำอาเซียนนะคะ โอ้โหต่อไปเป็นส้มตำอา
พี่เสืออยู่สีเขียวครับผม
ตำซั่วค่ะ
ตำซั่วนะคะ อือหือ
กางเกงเขียวเสื้อเขียวผ้าขาวม้าเขียวนะฮะ
ตำซั่ว
สวัสดีค่ะ
โอ้ดูแม่ค้าค่ะสวยเซ็กซี่และรสชาติจะขนาดไหนคิดเอานะคะเอฟ
ตำซั่วของพ่อต่อเสร็จแล้วนะคะ โอ้สวัสดีทางช่องนาคราชแบนด้วยนะคะสองร้อยกว่าท่านนะคะ
ซี ถ้ามีช่องกดปุ่มหอมนะเอฟ
สองร้อยเจ็ดสิบสามท่าน
ซีจะรู้ว่ามันหอมนัวมากเลย
พี่พี่จะใส่ accessory ไหมคะ
ค่ะ
หอมหอม
ใส่ accessory ไหม
accessory ไหมคะ
คือยังไง
ผักเผือก ผักเคียง
accessory พี่จะใส่อะไรหอยปลาหมึกนั่นนู่นใส่อะไร
อ๋อ ใส่ได้ใส่ใส่มารวมๆกันมาเลยก็ได้เอซิซรี่
สวยไหมคะเอฟ ซีโอ้
โอเค accessory
รวมๆไปเลย
แต่
สวัสดีค่ะคุณโอ๊ต
รวม
เอาใส่นะคะประดับประดานะคะ
เชียงใหม่บอกว่าว้าวว้าวนี่ว้าวแม่ค้าหรือว้าวตำบักหุงคะคุณ
ประดับหน้าประดับตานะคะโอ้โ
น่ากิน
โอ๊ต
หน้องเคซี่น่ารักมากเลยนะคะ
จังนะฮะน่ากินมากเลยครับผมนะวัตถุดิบเกรดพรีเมียม
หอมมากเลยค่ะเอฟ
อืม
ซีคะต่อแถวต่อแถวค่ะ
นะครับ
ๆโอ้น่าอร่อยมากเลย
ต่อแถวคือกันก่อนเลยนะคะ
ดูค่ะ ทั้งแม่ค้าทั้ง
ครับขอบคุณนะ
โอ้โ
พ่อค้านะคะน่ารักมาก
ครับ
หขอบคุณ
ขอบคุณ
เลย
ค่ะน้องเคซี่ค่ะ
น้องเคเคซี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
มาคิวต่อไปคิวต่อ
สุดยอดเลย
สวัสดีจ้า
ไป
ช้อนเอาช้อนเลยนะครับ
คุณไอมากินส้มตำน้องเคซี่นะคะ
นี่ค่ะ
คิวต่อไปส้มตำอาเซียนของแม่หนูนาค่ะ
ของแม่ของแม่เอาพี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ อาเซียนนะคะ
โอ้โห
อ่ามีเมียนมา
ดูสิคะแต่ละคนเป็นตาแซบบอค่ะคือเบิงหอมขนาดเลย
มีไทยแลนด์ มี
แซบอีหลีเด้อ
เด้อ
เวียดนาม
ได้จะกินกับหูแล้วว่าแซบเบิงค่ะเบิงค่ะ
มีกัมพูเชีย มาเลเซีย
I come from Rome
สิงคโปร์อินโดนีเซีย
ดูนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะแม่ค้าคนสวยของเราดูลีลาการตำซะก่อนนะคะ
ลุบรูไน โอ้โหสิบรสชาติเลยนะคะ
หาที่นั่งกินก่อนนะครับ
อุ้ยซีดรอเลยค่ะซีดรอเลยค่ะ
อืม ส้มตำอาเซียนแม่หนูนาค่ะ
คุณวีระบอกน้ำลายไหลค่ะแม่ใช่ค่ะแม่ยืนอยู่เนี่ยหอมมากเลยค่ะ
โอ้โห สิบรสชาติเลยนะคะ
หน้าตาแม่หนูนาต้องเอาไปติด
น่ากินจังจากคุณเจี๊ยบนะคุณสติสวัสดีครับคุณนครรัตน์สวัสดีครับ
ดูดิคะ โอ้น้ำลายไหลใช่ค่ะลูก
คุณออน
เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยอ่ะอ๋อ
เห็นแล้วน้ำลายไหล
ค่ะ
อืม
อืม
ลีลาด้วยดูลีลาแม่ค้าพ่อค้าซะก่อนนะคะ
อืม คุณเพชรอยู่สีอะไรคะ
สีแดงค่ะ
ว้าว มาเลย
เราสีอ่าเขียวแดงเป็นต้นคริสต์มาสกันค่ะ
ออกมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
เจ็ดโมงครับ
ออกมาจากขอนแก่นเจ็ดโมง
ครับผมเจ็ดโมงแล้วก็จอดแวะทานข้าวอยู่อะไรนะ
อืม
กาฬสินธุ์
อืม
อืม
ทานข้าวเกือบสามเกือบสามสิบนาทีนี่แหละ
วิ่ง
แฟนหล่อมากอ่า
วิ่งตรงมาจากขอนแก่นนะทุกคน
แฟนหล่อมาก
แฟนเป็นทหารเหรอคะ
แม่ค้าสวยแฟนหล่อนะคะส้มตำแซ่บค่ะ
อ่า
นี่ค่ะดู
ตามยกนี้เสร็จแล้วก็จะมัดผมนะคะ
ครับผม
แป๊บหนึ่งนะคะ
อืม
มันมัดไม่ได้ต้องเข้าใจด้วยนะคะ มันจะมันจะเหม็น
อืม
ผู้ชายจะไม่หอม
อืม อืมเดี๋ยวผู้ชายเขาก็
<laughs>
แม่ค้า
จ่ายตังค่า
ให้ผู้ชายมัด
ก็สวยเซ็กซี่
สระผม
ให้
นะฮะ
อืมให้ผู้ชายมัดให้
แฟนของแม่ค้าก็หล่อนะครับโอ้
ค่ะ หล่อ
อืม
โห
มากค่ะ
อืม
เป็นคู่ที่น่าอิจฉาเป็นอย่างยิ่งนะฮะ
เป็นคู่ที่น่ารักมากเลยนะ
สนับสนุนผลิตภัณฑ์ของนาคราชแบรนด์ก็ไปที่เพจ Facebook
นักราช
ค่ะ
นาคราช
แบนนะคะ
นักคราชแบนด์
แบรนด์นะเพจ Facebook
ยีราฟบอกว่าแม่สั่งเมนูอะไรคะแบบที่พี่เสือ
นาคราชแบรนด์นะครับ
นอกจากเป็นพวก
สั่งน่ากินนะคะ
เขาขายผ้าคลุม
ผ้า
พี่
ไหล่
แล้ว
เสือสั่งเมนูอะไรคะน้องยีราฟ
ผ้าคลุมไหล่แล้วอะไรอีกคะน้องเคซี่มี
พี่เสือกินแล้ว
พี่เสือกิน
อะไรอีกไหม
มีสีมีหลายสี
แล้ว
มีหลาย
ค่ะเอา
อันนี้อันนี้
อย่างเหรอ
เข้ามาด้วยอยู่นะคะ
ผ้าคลุมไหล่
ต้องเข้าไปเฟซ
หนูนาหรือเปล่าคะ
ที่เป็นผลิตภัณฑ์
สวัสดีค่ะ
มีหลายสีสีแดงสีด้วยมีหลายสี
พื้นบ้านเนาะนะครับ
มี
มีอย่างละผืน
มีหลายสีมาแล้วใช่ไหม
เอ้ยพี่เสือพี่เสือสั่งอะไรเมนูอะไรไปเขาบอกน่ากินมาก
แม่อยากได้สีชมพูนุชเนาะ
เอามาให้
ตาม
น้องยีราฟ
แม่ดูหน่อย
นานาชาติ
ตำนานาชาติอ๋อโอ
ค่ะ
ให้แม่เลือกเลย
เคค่ะโอเค
ค่ะ
ในกล่องนะ
โอเค เอาตำนานาชาตินะ
ค่ะ
ขายผ้าไปด้วยค่ะ
ลูกเนาะจะได้มีทุกแนว
ถ่ายภาพไปด้วยนะคะ
โอ้ยขอบพระคุณหลายๆด้วยค่ะโอ้ยขอบคุณ
อันนี้ตำอะไรคะคุณหนูนา
ค่ะ
ค่ะนะคะ
ของ
ใครใครสั่งผ้า
นี่
ไม่ใช่พี่หนุนาเคยซื้อสีน้ำตาลไปไง
อืมพี่หนูนาชอบค่ะพี่หนูนาชอบ
เอาไว้เผื่อ เผื่อจะ เผื่อจะทำสปา เอาไปแบบมันสวยอ่ะเอาไปคลุมหมอนอืมแล้วก็
อ๋อตำนานาชาติ
ดูสี
น้องเขาขาย
คือไปทุกอย่าง
ดูสี
ผ้า
น่า
ดูสีอื่นที่มาก่อนนะคะ
คลุมไหล่นะทุกคนนะไปดูในเพจ Facebook นะฮะ
อืม
มีหลายสีค่ะ ดูให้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 
ไปดูในเพจ
ชมพูนุชนุช
ท่านเลือก
Facebook นาคราชแบรนด์
โอ
ให้เลือกก่อนนะคะ
้ นี่ค่ะมีหลายสีมากเลยนะคะ
ผ้าคลุมไหล่ที่เป็นงานโอท็อปของชาวบ้าน
ค่ะใช่ค่ะคุณ
แล้วก็สี
นะผม
เอาแบบเนี้ยเอาแบบคุณหนูนาด้วย
ม่วงครับผม
สวยมาก
อ๋ออุ้ยสีม่วงสวย
หาที่วางหาที่วาง
ใช่ค่ะนี่ค่ะ มีผืน
โอ
ให้เอฟ
เดียวนะคะ
ซี พี่เสือดูด้วย
้
นะคะอุดหนุน
หาที่วาง
นี่ค่ะ
ได้
ดีกว่า
นี่ค่ะ
นะคะ
อุดหนุนนักอุดหนุนผ้าคลุมไหล่ของน้อง
ครับ
ทักไปที่ช่อง
อ้าย
YouTube
น้องเคซี่
เลิศค่ะ
ช่องของ
ได้นะคะ
เลิศค่ะ
แม่ค้าค่ะ น้อง
เออ
วันนี้ดีใจมาก
นาคราชแบนนะคะ นี่ค่ะดูค่ะ
นี่ค่ะมี
ผ้าคลุม
สั่ง
หลายสี
ไหล่สวยมาก
ได้เลยนะคะดู
วางเลยไหมอ่ะ
นะผม
พ่อค้าก็รอ
วางที่ไหนดี
วางได้หมดค่ะ
วางวางได้ครับผม
นี่ค่ะ ให้ดูสีนะคะ นี่ค่ะ
เดี๋ยววาง
ดูดูดู
แล้วก็สั่ง
วางตรงนี้ครับ
ส้มตำ
ดู
เข้าไปใน
นะอือ
ดูวางดูสีก่อนเนาะ
ใน
หือ
ครับผมเลือกดูได้เลยนะครับ
นี่อุ้ยสีม่วงสวยจังเลย
นี่ค่ะ
ครับผม
นี่นะคะ
นะคะ
นี่
นี่
โอ้มี
นะฮะส้มตำก็น่ารับประทานนะครับ
อ
ผ้าพันคือนะคะ
ม สีม่วงนะคะที่มองเห็นนะคะม่วงชมพูนะคะ
เปิดดูได้เลยนะครับ
นั่นไปนั่นนั่นไปหยิบที
สวยทุกผืน
ชมพูนม
ละชิ้นทีละชิ้นให้พี่หนูนาดู
อืม ค่ะ
เห็นแล้วน้ำลายแตกคุณออนนะฮะ
อันเปิดให้ดูใช่ไหมเปิดไม่ใช่อันเปิดสีเฉยๆ
นี่ค่ะ น้องเขาจะให้ดูดูสี
ใช่เปิดสีค่ะ
เปิดสี
ค่ะ
เปิดยกสีให้
นี่ครับสี
โอ้ยสีชมพูนูดสวยมากเลย
ดูเออค่ะใช่ใช่ให้ดูให้ดูสีคร่าวๆ
สีเหลืองสีเหลืองก็พระเนาะ
ถ้าใครสนใจก็ไปช่องน้อง
ครับ
สีเหลือง
นาคราชแบรนด์
ผมอันนี้สีพระ
สีน้ำตาลพระเออ
เลยนะ
อ่ามาดูผ้าคลุมไหล่ที่น้องเขาขายนะฮะ
ครับผมสีน้ำตาล แล้วก็สี
สีเหลืองสีน้ำตาลพระสี
นี่ค่ะมีทุกสี
นาคราช
ครีม
ติดต่อไปได้
แบรนด์นะผมนะ
ครับผม
เลยนะคะ
มีอย่างละผืนเท่านั้นนะคะ
อย่าง
อ๋อ
วันนี้เอา
ละวันนี้
สีละผืน
มาอย่างละ
เอามาอย่างละ
เท่านั้นนะ
ผืนนะสีละ
ผืน
คะ
แล้วก็สี
นี่ไง
ผืนนะ
ขาว
ของพี่สีน้ำตาลที่พี่ซื้อไปเออ
นี่อันนี้
ใช่ค่ะเห็นไหม
เนี่ยค่ะ เอ้ย
อันนี้ถวายพระครับพระจะ
สวย
เออสี
เห็นนะคะ
ทุกผืนเลยค่ะ
นี้ถวายพระได้เนาะ
ค่ะ
สวยทุกผืน
ครับผม
อืมสีน้ำเงินก็มีสีม่วงน้ำเงินม่วง
เลยนะคะนี่ค่ะ
อัน
นี่นี่
โอ
นี้คือสีเขียวเ
ครับสี
้
ขียวอะไรเขียวขี้ม้า
เขียว
เขียว
เนาะ
นาคราชใช่
ขี้ม้าครับผม
เขียวค่ะ
เขียวเขียวที่มา
เขียว
เขียว
เขาเอื้อ
ขี้ม้านะสีม่วง
อืม
แล้วก็สีม่วงครับ
อ่านะครับ
ดูตำบักหุ่งก็น่ากินมาก
แล้วก็ชมพูแดง
ใช่ค่ะมีแค่นี้นะคะ
อืม โอ้โห
อันนี้
นี่
มากเลย
เป็นสิบ
คือผ้า
นะมีทุก
เลยนะคะ
คลุมไหล่
ใช่ค่ะ
สีนะคะ
มีมีอย่างละผืน
สีละผืนนะคะ
เป็นสิบเป็นสิบ
นะคะ
วันนี้พกมา
นะคะ
ใช่ค่ะพก
ขายด้วยนะครับผม
เออแบรนด์
ใช่ค่ะ
ผ้าคลุมไหล่
น่ารักน่ารักเลยแบรนด์สวยมากเลยนะคะแล้วส้มตำก็เสร็จแล้วว้าว
ครับผม
เสร็จแล้วนะคะเอาอันนี้ไปไว้บนรถก่อนครับ
ส้มตำอาเซียน โอ้โ
นี่น่ากิน
ครับผมอันนี้อันนี้
ห
มากเอาแบบนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพี่เขากินนะ
ใครสนใจผ้าคลุมไหล่คุณภาพดีนะงานโอท็อป
เอฟ ซีใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปกินน้ำกันเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พรีเมียม
น่า
น้อง
ของขอนแก่นนะครับ
กินมากเลย
ยายจำลองสวัสดีค่ะมากินส้มต
ขอบคุณค่ะน้องเคซี่
ไปดูได้
ำจ้ะ
ค่ะน้องเคซี่คนสวยลูกสาว
ในเพจ Facebook
ขอบคุณค่ะ
คนสวยนะคะ
นาคราชแบรนด์นะครับผมนาคราช
ลูกสาวจะไปเก็บผมนะคะรอบต่อไป
โอ้ยนี่ค่ะ เอฟ ซี
อันนี้เป็นส้มตำอาเซียนค่ะ
อ่าเหมือนกันเลยค่ะ เอาแบบนี้ค่ะใช่
อันนี้คือสูตร
ส้มตำอาเซียน
ส้มตำอาเซียนนะผม
ค่ะ
ขออนุญาตเก็บผมก่อนนะ
จ้า
ค่ะ ก็มีตั้งแต่เมียนมายันบรูไนเลยอ่ะ
แม่ทานเลย ทุกอย่างค่ะ ทุกอย่างเลยค่ะ
มี มีรสชาติจากเมียนมาลงไปเรื่อยๆ จนถึงจนถึง อ่า จนถึงประเทศบรูไนนะคะ
แล้วพี่เพชรพี่เพชรกินยัง
อย่างพี่เพชรตำเลยน้ำมู
จะเอาเอาของเลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหเห็นแล้วน้ำตาน้ำลายแตกเลยนะทุกคนนะครับ
ของที่เอาแบบนี้นะคะ น่ากินทุกตำ
อ่ะ
สวัสดีครับ
แหละค่ะ
ผมคุณ
ปกติต้องไปกินที่
ครับไม่เอาก่อนเลย
คุณไถสวัสดีคร
กาฬสินธุ์เหรอไปกินที่
ตำแบบนี้
ับ
ขอนแก่นใช่ไหม
จ้ะหลงชื่ออะไรคะ
คุณไถดีดวง
เคซี่
ไป
พันธ์นะฮะสวัสดี
ตำอะไรนี่เคซี่
นานาชาติ
ครับผม
ตำ
นานาชาติครับผม
นานาชาติค่ะ
ครับผม
นะคะโอเค
ต่อไปนานาชาติ
ใจทุกอย่างค่ะตำนานาชาติ
ครับ
อื
ใช่ค่ะลูกยีราฟ
ม
ค่ะ
ขอบพระคุณหลาย ๆเด้อนะคะ
แม่ค้าร้อนมากนี่ค่ะน้อง
น่ารักมากเลยนะคะ คู่ของน้องเคซี่กับแฟนนะคะ
สวยมากเลย
อ่าช่อง YouTube
ไปไปดูบรรยากาศด้านในต่อนะครับผม
ช่อง YouTube เอ่อนาคราชแบนเนาะ
นี่ค่ะแฟนน้องก็หล่อนะคะเป็นพ่อค้าแม่ค้าส้มตำวันนี้ที่หล่อและสวยเหมาะสมกันมากเลยค่ะ
นาคราช Official นะคะ Official นะคะ แล้วก็เพจ Facebook นาคราชแบนนะคะ
เป็นกองใบหยกใช่ไหม
มีผ้าคลุมไหล่นะคะสินค้าเป็นผ้าคลุมไหล่
ใจดีด้วยน้องน่ารักทั้งสองคนเลยใช่ค่ะ
กีฬา
อ่าโอท็อปนะคะ
อย่าลืมอุดหนุนผ้าผ้าพันคอ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เรา
ของ
สนับสนุนได้
มี
น้องนะคะติดต่อ
ค่ะ
สองสีนะครับ
ได้ที่ช่องน้อง
ขอไปซอย
นะก็
นาคราชแบนเลยนะ
ส้มตำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
สีแดงนะครับผมแล้วก็มี
สวัสดีจ้า
สีเขียวนะ
ใช่ค่ะ
พอกันไม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้
ครับนะฮะหลังจากที่
อเคซี่ตำยั่วๆจ้า
เรานะครับผมกินข้าว ข้าวเพราะว่าอาหารเสร็จนะครับผมนะก็
มีสูตรนานาชาตินะคะ หนูนาพูดให้ตลกนะคะ ว่าเป็นสูตรเอ่อ
จะทำการ
อาเซียนนะคะ
เริ่มพิธีแรกแล้วนะครับ ก็เลทมา
เคซี่ตำยั่วนะคะสวัสดีค่ะ
พอสมควรนะครับ ก็ จะเดิน